แค่ก็คือตัวชันด้านเท่ากันจะตุรัดใช่ไหมลองนับดูมีสีด้านในเป๊ะเดือใครคือแซมมีสแฟรอ์จินนี่สุกเกลแซมมีสแฟร์ทอมมี่ไทรกลริกกี้เรคแทงกน พื้นผ้ามันแปลกใช่ไหมกว้างและยาวดูต่างออกไปแห่งนี้ไงริงกยกี่ Rectangle สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูชนค่ะคุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะเฮ้ยวันนี้มาเรียนรู้เรื่องอะไรนะมาเรียนรู้เรื่องรูปทรงค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเคยเรียนรู้เรื่องรูปทรงไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูชนจะพามารู้จ,จักและทบทวนอีกรอบนึงค่ะค่ะ รูปทรงเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆคะ่ะรูปทรงอันแรกก็คืออะไรคะเด็กๆเห็นไหมคะรูปทรงกลมนะคะเด็กๆทรงกลมจะมีลักษณะกลมๆนะคะเด็กๆคล้ายกับอะไรนะลักษณะกลมๆคล้ายกับลูปฟุตบอลน,นั่นเองคะ่ะเห็นไหมคะรูปฟุตบอล คุณครูชวนมา,มาให้ดูเห็นไหมคะเด็กๆค่ะรูปฟุตบอลนะคะค่ะแล้วก็อีกอันแนึงที่เราเห็นอยู่ประจํานะคะเป็นอะไรนะพระอาทิตย์นั่นเองคะ่ะเด็กๆเ,เห็นไหมคะค่ะพระอาทิตย์นะคะสวยงามใช่ไหมคะค่ะต่อมานะคะรูปสี่เหลี่ยมคะ่ะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมนะคะค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเด็กๆคุณครูชนเอามาให้ดูค่ะเป็นรูปอะไรคะรูปขนมทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะขนมอะไรคะขนมปังค่ะค่ะเด็กๆเคารบประทานอยู่ใช่ไหมคะค่ะคุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะเด็กๆเห็นไหมคะค่ะแล้วก็อีกถึงรูปคะ่ะรูปทรงสี่เหลี่ยมรูปกล่องทรงสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเด็กๆ ค่ะเห็นนะคะเก่งมากเลยค่ะค่ะรูปทรงอย่างที่สามนะคะรูปสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆรูปสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะเคยเห็น <he an S 2> อยู่ใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะอะไรนะรูปนาฬิกาทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เห็นอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะเด็กๆรูปอะไรนะรูปขนมทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชนะคะที่มีไส้ต่างๆที่เด็กๆเคยรับประทานนะคะเด็กๆค่ะคนรูชนก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะค่ะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วเด็กๆ ก็หมั่นทบทวนนะคะหมั่นทบทวนดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นะคะว่าวันนี้คุณครูชนสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆได้ทบทวนหมั่นเรียนรู้แล้วก็จะเป็นคนเก่งนะคะเด็กๆเป็นที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด็กๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูชนก็ฝากให้เด็กๆนะคะเมื่อดูคลิปวิดีโอแล้ว ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทํางานบ้านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้างจานเก็บกวาดของเก็บกวาดบ้านนะคะแล้วก็เก็บของเล่นของตัวเองที่เล่นแล้วต้องเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูชนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ้ายยค่ะเด็กๆ ก็คือตัวฉัน <Yeah. S 1> ด้านเท่ากันจะตัวรัสใช่ไหมลองนับดูมีสีด้านในแป๊เเนื้อใครคือแซมมี่สแปร์ ทำไมกว้างและยาวดูต่างออกไปแห่งนี้ไงริกกี้แร็คเก็ต